เรามาติดตามผลดูฮะว่า feedback มีคนสั่งซื้อเข้ามาเยอะไหมแล้วมีคนใช้เยอะไหมการที่เขาซื้อไปใช้แล้วมี feedback กลับมายังไงเดี๋ยวเราลองมานั่งคุยกับพี่ต้อยทิพย์พวรรณจินดาพรกันนะครับสวัสดีครับพี่ต้อยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่ต้อยเอ่อเรื่องไอ้ครีมไอ้ยาปลูกผมตัวเนี้ย
ค่ะ
เนี่ยชุดของมันเนี่ย
ค่ะ
เนี่ยชุดตัวเนี้ยนะครับเป็นอะไรที่ที่คราวที่แล้วเนี่ยเห็นได้ข่าวว่ายอดถล่มทลาย
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็มีคนโทรเข้ามา
เยอะมากใช่ค่ะ
เยอะมากแล้วพี่ต้อยติดตามผลของเขาหรือเปล่า
ก็ติดตามนะคะ ก็มีการซื้อซ้ำ
เมื่อเราไปเที่ยวทัวร์ครั้งนี้
อือฮึ
เราได้เอาทิปสยาม
ยาสีฟัน
ใช่ไปแจก
ค่ะ
ไปแจกที่นั่นจับเบอร์แจก
<laughs> ค่ะเป็นไงคะเป็นไง
จับเบอร์หางบัตรแจก
ค่ะ
ใช่ไหมผมเอาไปแจกประมาณสักแปดหลอด
อืมอือฮึ
นะ แล้วเขาได้ใช้
ค่ะ
ระหว่างที่ที่เราเริ่มแจกตั้งแต่วันแรกนะวันที่วันที่สิบหก สิบเจ็ดผมเริ่มถามว่า
ค่ะ เป็นยังไงบ้าง
ทิปสยามใช้แล้วเป็นไงบ้าง
ค่ะ
เขาบอกว่าโอ้โหคุณต้อสุดยอดเลย
อือฮึ
คือคือมันเกลี้ยงปากไม่ว่านะ
สะอาดมากเลย
เออมันสะอาดมันมันเข้าอนูข้างในเลยแล้วเขาเขาบอกว่าเขากินน้ำยงน้ำเย็นได้ด้วยเมื่อก่อนเนี่ยเขากินน้ำเย็นลำบากมันเสีย่ว
เออใช่เสียวฟัน ใช ใช่ค่ะตัวนี้ค่ะลดอาการเสียวฟันได้
เนี่ยเขากินน้ำเย็นได้ด้วยแล้วก็ เขาเป็นแล้วมีอยู่พี่พี่คนหนึ่งเขาเขาปวดฟันนิดนิดไม่ได้ปวดฟันมาก
ค่ะ ค่ะ
แต่เขาจะเดี๋ยวปวดต้องกินยาตลอดเลยพอเขาทาไอ้แปรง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 
แปรงยาสีฟันนี้
แปรงยาสีฟันทิพย์สยามเข้าไปเนี่ย
อือฮึ
สักประมาณสักห้านาทีถึงสิบนาที
ค่ะ
เขาไม่ปวดฟันเลย
อืม
ในนี้มันมีส่วนสมุนไพรค่อนข้างเยอะมาก
เยอะมากใช่ค่ะ
แล้วมันดูแล
ทุกอย่างค่ะ
ละมนาดดูแลเรื่องร้อนในดูแลเรื่องอะไรต่ออะไร
ค่ะเลือดออกตามไรฟัน กลิ่นปากทุกอย่างค่ะใช่ค่ะ
ใช่ให้เยอะมากเขาเขาบอกดีมากเลยผมก็เลยบอกว่าแม่ข้างกล่องมันมีเบอร์โทรศัพท์เขาถ้าแม่สนใจเนี่ยแม่โทรหาเขาเลย
ค่ะ ที่เลดช็อปก็มีนะคะ
ผมก็พูดให้เขาฟัง
ที่เลดช็อปใช่
เออเลดช็อปก็มีฮะ
แล้วก็ร้านคุณอดิศรก็มีชั้นสี่อ่าอันนี้ไปหาซื้อได้เลยค่ะ
อ่าเห็นไหมเลดช็อปร้านคุณดีสอนก็มีมีขายหมดสนใจนะกิ้งกลางไปหรือเดินไปหา
อ่าใช่ค่ะ หรือไม่ก็โทรเข้ามา อ่า ได้ค่ะใช่
นะครับแล้วมีอีกอันหนึ่งก็คือที่ที่ทาส้นเท้าอ่ะ
ค่ะ ครีมทาส้นเท้า
เออครีมทาส้นเท้าเขาชอบมากเลยเพราะว่าเขาไปเขาไปเที่ยวแล้วมันหนาวไงครับ
ใช่ <chuckles> อ่า ค่ะ
มันหนาวแล้วอ่ะ
อืม
มีแม่คนหนึ่งเขาส้นเท้าแตกพอดีไงโอ้เชื่อไหมจับฉลากเขาฟุกได้ของเขาอ่ะเหมือนแบบดวงดีมากเลยอ่ะเขาบอกคนอื่นเขาไม่ได้ไม่ได้เป็นนะมีแกเป็นนะแล้วแกได้อ่ะแกฟุกมาก
อืม เออ <laughs> เออเดี๋ยวโดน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 พอดีเลย ค่ะ อืมอืม
แล้วแกไปใช้ได้สองสามวันอุ้ยดีนะคุณต้อนี่ไม่ปวดขาแล้วไม่ปวดไม่เจ็บส้นเท้า
อ่าใช่ค่ะ อันนั้นก็สมุนไพรล้วนๆเหมือนกันค่ะ
ใช่เขาก็เลย happy เขาเลยบอกโหดีเนาะ
อ่าค่ะ ค่ะ
มาที่นี่ยังได้อะไรหลายๆอย่าง
<chuckles> ใช่ค่ะ
เอาละครับเดี๋ยวเรามาคุยเห็นบอกว่าอยากจะคุยเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
เอ่อครีมครีม
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราพูดเรื่องยาสีฟันนิดนึงก็จะทำโปรโมชั่นตรงนี้นะคะ
คุยเรื่องอะไรอ่ะยาสีฟัน โปรโมชั่นอะไรครับ
หนึ่งโหลเนี่ยแถมสองหลอด
หนึ่งโหล
อ่า แถมสองหลอดฟรี
แถมสองหลอด
ค่ะ นะคะ ถ้าสนใจนะคะ อันนี้โทรเข้ามาได้นะคะ
โอ้
ห้าสิบสายแรกเหมือนกัน
หนึ่งโหลแถมสองหลอด
ใช่ค่ะ ร้อยยี่สิบบาท
โหล
<laughs> หลงจะร้อยยี่สิบเองค่ะเจ็ดร้อยยี่สิบค่ะ
นี่ใช่ไหม โหลอะไรนะ เจ็ดร้อยยี่สิบแถมสองหลอดโอ้โหโอเคเลยเนี่ย
แถมสองหลอดใช่ค่ะค่ะใช่ค่ะตอนนี้ยังไม่ลดยังไม่ขึ้นราคานะคะจะไปขึ้นราคาประมาณพฤษภา
หนึ่งโหลแถมสองหลอดท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
หนึ่งโหลแถม
สองหลอดร้อยยี่สิบบาท
สองหลอด เจ็ดร้อยยี่สิบบาท
ใช่แถมสองหลอด
แถมสองหลอดโอ้โห
แถมร้อยยี่สิบบาทใช่ค่ะ
คุ้มเลยนะครับเนี่ย
ค่ะ
ซื้อไปแล้วคุ้มเลยโอ้โหดีมาก
ค่ะ ค่ะนะคะก็จะมาพูดเรื่องของชุดหน้าก่อนนิดนึงนะคะค่ะ
ชุดหน้าชุดหน้าคืออะไร
ค่ะชุดลดฝ้าดูแลผิวหน้าค่ะ
อ๋อดูแลผิวหน้าครับเนี่ยผิวขาวนิ่มนวลใส
ค่ะ ใช่ ใช่ใช่ค่ะแล้วก็ผลัดเซลล์ผิว
อะไรเงี้ย ครับ
ไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นคนเป็นฝ้าเท่านั้นที่จะใช้ได้นะคะสินค้าเราตัวนี้ค่ะ
อ๋อตัวนี้ใช่ไหมครับ
อ่าใช่ค่ะสามารถใช้ได้หมดนะคะอันนี้ค่ะก็จะบอกอธิบายวิธีการใช้ตัวนี้
ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้
ตัวล้างนะคะ
ครับ
มันจะมีสองสูตรตัวนี้สูตรเข้มข้นนะคะสำหรับคนหน้ามัน
ครับ ครับ
นะคะสมหน้ามันที่เป็นสิวอันนี้ใช้ล้างหน้าแล้วนี้สำหรับคนหน้าธรรมดาที่แพ้ง่ายนะคะอันนี้ใช้ตัวนี้ล้างนะคะผลัดเซลล์ผิวแน่นอนตัวนี้ก็เป็นตัวรักษาปกป้องค่ะอันนี้ตัวปกป้องแสงแดดนะคะปกป้องแสงแดดบำรุงกลางวันถ้าไม่เป็นฝ้าเราก็ใช้บำรุงกลางวันปกป้องแสงแดดแล้วก็เหมือนกับเป็นเป็นเป็นฟิล์มปกป้องสิ่งสกปรกไม่ว่าจะเป็นแป้งหรือว่าเป็นสิ่งอุดตันพวกไอสารเคมีหรือสารตะกั่วนะคะตัวนี้ใช้กลางวันอันนี้ใช้กลางคืนสำหรับลบริ้วรอยลบริ้วรอยกลางคืนทำให้ริ้วรอยตื้นขึ้นนะคะหน้าเนียนใส
อืม ครับ อ่าฮะ อืม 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 ครับ ครับ ตัวนี้ ครับ อืม
ค่ะก็พอดี ซื้อไปแล้วค่ะแล้วก็ยังไม่เข้าใจวิธีใช้นะคะเราก็บอกให้นะคะแล้ววันนี้โปรโมชั่นพิเศษนะคะสามตัวนี้
อืม อ่าฮะ อ๋อ ซื้อ โอ้โห
อ่าสามตัวนะคะสามตัวถ้าเกิดหน้ามันก็ใช้ตัวนี้หน้าธรรมดาใช้ตัวนี้นะคะ
ครับ ครับ
ก็ยังเป็น สองพัน อยู่นะคะแล้วก็
แถมสิว
อ่าแถมแถมสิวชุดสิวชุดสิวต้องถามคำว่าชุดสิวนี่ค่ะ
นี่ อาชุดสิว
ชุดสิวเนี่ยห้าร้อยบาทฟรี
ค่ะ
สำหรับห้าสิบสายแรก
ซื้อหนึ่งชุดนี้
ใช่ค่ะแค่จาก
อ่า
สองพันแปดร้อยสี่สิบ นะคะลดเหลือแค่ สองพัน
สองพันถ้วนแถม
แถมสิวห้าร้อยบาท
อีกหนึ่งชุด
ใช่ค่ะ
โอ้โห
นะคะ นี่นะคะอันนี้เตรียมสิว
ไม่ได้แถมไอ้นี่เหรอ <laughs> อ่า
<laughs> ก็ก็ได้นะคะโทรเข้ามาค่ะ ยินดีค่ะ
ถ้าซื้อจริงแถมให้อีกอันหนึ่งโอ้โหเห็นไหม
อ่าโอเคค่ะเนี่ยให้คุณต้อค่ะค่ะคุณต้อแบบสนับสนุนมากค่ะ
เห็นไหมเห็นไหม นี่ซื้อหนึ่งชุด
อ่า
แถมนี่หนึ่งชุด
ค่ะแล้วก็แถมยาสีฟันอีกหนึ่งหลอดอ่า
อ่านี่ซื้อนี่แถมนี่
ดีไหมคะดีไหมคะค่ะ
อันนี้คือ
ค่ะ
นะโปรโมชั่นพิเศษให้อ่ะคราวนี้เรามาคุยเรื่อง
อ่าโปรโมชั่นพิเศษห้าสิบสายแรกค่ะ
เรามาคุยเรื่อง
เรื่องผม
เรื่องผมกันดีกว่าที่ว่าเราเราเกริ่นไว้ช่วงแรกอะครับว่า
ค่ะค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ว่าปัญหาของผมเนี่ย
อือฮึ
ที่ที่มันมีกันมากทุกวันนี้มันเกิดจากอะไร
ใช่ค่ะค่ะก็
จากการทานอาหารหรือจากอะไร
สารเคมี
สารเคมี
ผมที่ไปกัดสีผมเปลี่ยนสีผมบ่อยๆนะคะค่ะแล้วก็พวกจากกับแว็กผมสเปรย์พวกนี้นะคะแล้วก็การดึงของไอ้ไดร์เป่าผม
ครับ อ๋อ อืมอืมอืม ครับ
นะคะอันนี้ก็มีส่วนแต่ผู้ชายเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของฮอร์โมน
ไม่เกี่ยวกับนอนหมอนเหรอเพราะว่าบางคนเนี้ยข้างหลังเนี่ยเริ่มร่วงเนี่ยเป็นวงอย่างนี้เลย
นอน อันนั้นไม่ใช่เกี่ยวกับนอนหมอนหมอนนี่เราไม่รู้ว่าสะอาดหรือไม่สะอาดถ้าไม่สะอาดเนี่ยมันต้องเป็นแน่นอนแต่ที่หากว่าคุณต้อบอกว่าเกิดเกี่ยวกับจากหมอนแล้วดูด้านหลังเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าคุณต้อ
อ่าฮะ อืม เชื้อรา
เชื้อราสระผมตอนกลางคืนห้ามเด็ดขาดนะคะแล้วก็ผม
อ่าฮะ อ๋อ
ไม่แห้งหนังศีรษะไม่แห้งถูกสะสมแบคทีเรียหมอนใบเดิมก็ยังกลับไปนอนอีกมันก็ถูกสะสมสะสมตัวนี้ก็มีส่วนนะคะฮอร์โมนก็มีส่วนการกินยาก็มีส่วนนะคะคราวนี้เราก็จะมาพูดถึงว่าตัวไหนที่สามารถช่วยช่วยดูแลได้สารสกัดของตัวนี้นะคะเอ่อชุดปลูกผมเนี่ยค่ะเป็นพวกอ่า
อืม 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 ครับ ครับ
เหงือกปลาหมอทองพันช่างนะคะอัญชันอ่าหนุมานประสานกายโสมนะคะแล้วก็เอ่อ
ครับ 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 ครับ
พิมเสน
โอ้โหเยอะเนอะ
อ่าแล้วก็จะมีตัวตะไคร้
มีไอ้นี่แบบหมูไอ้อะไรลูกยอมีป่ะ
<laughs> บอระเพ็ด
มีลูกยอไหม
ฟ้าทลายโจรลูกยอน่าจะมีนะคะน่าน่าจะมีด้วยคือมันเยอะนะคะแล้วก็มี
เหรอฮะ ครับ เพราะลูกยอนี่ทำให้ผมดำใช่ไหม
ค่ะผลไม้ด้วยนะคะผลไม้สดค่ะตัวนี้มันจะรวมใช่ค่ะ
เหรออุ้ยมีเยอะมากขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห
คืออ่าคุณต้อฟังนิดนึงมันเป็นสามตัวที่ต้องใช้ใช้ดูแลอย่างสมมุติแชมพูเนี่ยขอโทษนะคะแชมพูตัวนี้นะคะเนี่ย
ครับ อ่าฮะ
เน้นเรื่องของรางจืดรางจืดนี่จะล้างสารพิษเป็นการดีท็อกหนังศีรษะ
อืม อืม
ทำให้หนังศีรษะสะอาดเส้นผมสะอาดใช่ค่ะตัวนี้นะคะเนี่ยค่ะ
อืมเนี่ยเหรอ อืม
ทั้งหมดที่มีอยู่เนี่ยมีอยู่ในแชมพูตัวนี้แต่เน้นเรื่องของ หนุมานประสานกายกับรางจืด
ครับ อืม
เป็นการดีท็อกหนังศีรษะ
อืม
เส้นผม
ครับ
ที่แตกปลายแห้งไม่มีน้ำหนักนะคะแล้วก็มีตัววิตามิน
ครับ ครับ วิตามินตัวนี้
อ่าวิตามินตัวนี้นะคะใช้ตัวนี้สระเสร็จนะคะคุณต้อใช้ตัวนี้ฉีดบำรุงนวดเบาๆ
ครับ ครับ อือฮึ
นะคะอันนี้เป็นการเปิดรูขุมขนให้อาหารเข้าไป
ครับ ครับ
นะคะก็สกัดเข้มข้นของตัวนี้ตัวบอระเพ็ด
ครับ
นะคะตัวนี้บอระเพ็ด แปรรูปมาเป็นเซรั่ม
อ๋อแปรรูปมาเป็นเซรั่ม
ใช่ค่ะนะคะแล้วก็ตัวปลูกตัวปลูกอันนี้สำหรับคนที่หัวล้านจริงๆนี่หัวล้านแล้ว
ตัวปลูก คนที่มีปัญหาเรื่องหัวล้านแต่ต้องมีขนอุยอุยอยู่ถึงจะได้ผ่ลถ้าไม่มีขนเลยหมดสิทธิ์
ใช่ค่ะแต่ถ้า ใช ใช่ค่ะ ไม่ไม่หมดสิทธิ์
ขุดยังไงก็ไม่ขึ้น
ใช่ค่ะมันมีสองกรณีนะคะ
อืม ครับ
คนที่ผมเริ่มร่วง
ครับ
จับติดไปแล้วเนี่ยปกติคนเราเนี่ยผู้หญิงจะร่วงได้ประมาณวันหนึ่งร้อยถึงสองร้อยเส้นผู้ชายในห้าสิบถึงหกสิบเส้นต่อวันอันนี้เป็นเรื่องของธรรมชาติเราก็เอาตัวนี้เข้าไป
ครับ ครับครับ อือฮึ อือฮึ เข้าไปช่วย
ค่ะหลังจากสระผมใช่ค่ะ
กระตุ้นกระตุ้น หลังจากสระ
สระเสร็จแล้วก็เซรั่มบำรุงเปิดรูขุมขนเสร็จอ่า
อ่าเปิดหลุมขนเสร็จแล้วก็เอานี่ลง
แล้วก็ตอนนี้ลง กรณีที่หัวล้านแล้ว
เพื่อ เพื่อปลูกผมให้มันขึ้น
ใช่ค่ะ
อย่างที่พี่ต้อยบอกบอระเพ็ดเนี่ยมันทำหน้าที่อะไร
อ่าอันนี้กระตุ้น
อ่าพี่หยิบออกมาดู
การการไหลเวียนของโลหิตนะคะเนี่ยตัวนี้นะคะแล้วก็ทำให้ผมดกดำ
อ่า เนี่ย นี่คือบอระเพ็ด
อันนี้คือบอระเพ็ดใช่บอระเพ็ดสดใช่ค่ะ
อ่ามันช่วยยังไง ที่มันมีอยู่ในนี้
ใช่ค่ะค่ะตัวนี้นะคะมันช่วยเกี่ยวกับเรื่องกระตุ้นรากผมทำให้ผมแข็งแรงเกิดขึ้นใหม่ได้อวบอิ่มตัวอัญชันนี้ก็ตัวทำให้ค่ะ
อ่า มันช่วยอะไร อืม อ่าแล้วตัวนี้ อัญชัน
ผมดับดม
อ่านี่ตัวอัญชัน
อ่าค่ะดกดำค่ะตัวดกดำ
นี่คือทำให้ดกดำแล้วเนี่ย
อันนี้อันนี้อันนี้ตัว
ขิง
ค่ะ
ช่วยอะไร
ช่วยเกี่ยวกับเรื่องแบคทีเรีย
อ๋อฆ่าเชื้อแบคทีเรีย
ค่ะใช่มันมีส่วนผสมในเรื่องของเครื่องสำอางทุกอย่างวันนี้หมดเหมือนกันนะคะแต่นะคะอันนี้ตัวไคซินช่วยทำให้
อ๋อ ครับ
ชุ่มชื้นนะคะเนี่ยค่ะตัวนี้จะเร่งการเกิดของเส้นผม
อืมอ๋อ อือฮึ
ถ้าเราใช้มีโอกาสใช้ได้ทั้งชุดเนี่ยนะคะผมร่วงจะไม่มีถ้าหัวล้านแล้วเนี่ยมันจะกระตุ้นนะคะ
ทำให้รากผมแข็งแรงครับ
ชาก็รู้อยู่แล้วอ่ะบำรุงบำรุงอ่ากระตุ้นการงอกค่ะอันนี้ตัวกระตุ้นการงอกค่ะ
ใช่โสมบำรุง อืมโอ้โหเป็นอะไรที่ท่านผู้ชมฮะเป็น เป็นนิมิตหมายที่ดีสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องผมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นเราเนี่ยสำคัญยิ่งเลยในเรื่องการดูแลเรื่องผม อย่างเงี้ยพี่ต้อย
ค่ะ
ชุดละเท่าไหร่
ชุดหนึ่งปกติเนี่ย สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ
สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทครับท่านผู้ชม
ค่ะ วันนี้เราทำโปรโมชั่นนะคะ
วันนี้เราทำโปรโมชั่นนะครับ เกี่ยวกับคนที่มีปัญหาเรื่องผมนะครับ
ใช่ค่ะแค่ห้าสิบสายแรกเหลือแค่ หนึ่งพันหกร้อยค่ะ
ตอนนี้เขาทำโปรโมชั่นสำหรับพวกเราโดยเฉ